สนับสนุนโดยคลินิกเต้านมโรงพยาบาลบางปะกอกเก้าอินเตอร์เนชั่นแนล ไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มใยอาหารวิสตราดีทีเดรี่ไฟเบอร์
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับวันนี้ผมอยู่ที่อ่าวพร้าวเกาะเสม็ดนะครับนี่คือน้ำมันดิบนะฮะหรือคราบน้ำมันที่ซัดเข้ามา วันนี้สถานการณ์ล่าสุดที่ผมขึ้นไปบินมาดูจะดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้นะครับโดยเฉพาะ ท่านผู้ชมสังเกตไหมฮะว่าปลายโขดหินเนี่ยนะฮะจะเห็นยอดคลื่นสีขาว เมื่อวานนี้เนี่ยจุดนี้เนี่ยจะไม่เห็นยอดคลื่นสีขาวนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบสถานการณ์กับเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นจากยอดคลื่นหรือจากมุมมองทางอากาศ วันนี้ดีขึ้นแต่ก็ยังถือว่าวิกฤตอยู่นะฮะในแง่ที่เรามองดูคราบน้ำมันอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ วันนี้ผมพูดคุยกับหลายท่านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีพลังงาน แล้วก็รวมถึงกรรมการผู้จัดการของ พี ที ที จี ซี คุณพงศักดิ์เมื่อวานนี้บอกสามวัน พื้นที่นี้ต้องจบ ยืนยันไหมฮะ
ก็ยังยืนยันอยู่ครับ เพราะว่า เราได้สั่งให้ พี ที จี ซี เนี่ยใช้เครื่องมืออุปกรณ์และคนเนี่ยทุกชนิดเท่าที่หาได้
ครับ
มาดำเนินการให้เสร็จภายในสามวัน เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยถ้าหลายวันจะมีผลกระทบเป็นวงกว้าง
ล่าสุดสถานการณ์เป็นยังไงตอนนี้ผมถามตรงๆน้ำมันยังเหลืออยู่เท่าไหร่ฮะ
เอ่อเราจะตอบยากมากว่าเหลืออยู่เท่าไหร่แต่ว่าน้ำมันที่ออกมาห้าหมื่นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าอยู่สักเอาให้ห้าคิวเยอะสุดห้าคิวก็ห้าพันลิตร
ครับ
นะครับเอ่อเวลาที่เราเก็บเรามันมีทั้งน้ำทั้งน้ำมันขึ้นมาเราต้องเอาไปแยกแล้วไปทำการกำจัดให้เรียบร้อย
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเหลือเนี่ยมันเป็นแผ่นแผ่นฝ้าออกไปมันไม่เยอะหรอกครับแต่ว่าเราเห็นเหมือนกับเยอะเพราะมันเป็นแผ่น
อ่า ฮะ ไม่แต่ว่าตรงโคนนี่นี่น้ำมันเลยนะฮะเนี่ย
เอ่อน้ำมันอยู่ที่ผิว นะครับถ้าเข้ามาอย่างนี้อย่างเงี้ยจะเห็นว่าเนี่ยอย่างการน้ำมันเลยใช่ไหมฮะแต่ถ้าไปตักขึ้นมาเนี่ยมันจะมีทั้งน้ำปนอยู่ด้วย
เนี่ยฮะ อ่า อ่า
ครับนี่เป็น
แต่อย่างวันนี้ตอนนี้เนี่ยลึกประมาณหนาสักเท่าไหร่
อดแค่เซนเดียวก็เยอะแล้วฮะไม่ไม่ถึงเซนเดียวเป็นมิลเนี่ยฮะน้อยมาก ครับ
อันนี้เนี่ยฮะ
สสังเกตที่เขาตักไหมฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันก็ได้มันจะมีน้ำติดขึ้นมาโดยตลอด
ครับ
ตัวมันเองไม่ได้เคลื่อนด้วยตัวมันเองมันมีน้ำที่เป็นตัวผลักกันเข้ามา
อ่าเพราะฉะนั้นยืนยันว่าใช้เวลายังไงคือตอนนี้คนสนใจว่าจะกู้อ่าวพร้าวกลับมาก่อน
ครับ
จะทำยังไงตอนนี้
เอ่อผมเก็บเมื่อคืนนี้ตลอดทั้งคืนเดี๋ยววันนี้ทั้งวันที่เราทำงานกันมาภายในคืนนี้อย่างช้าที่สุดพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าตรงน้ำมันดำเนี่ยหมด
อย่างช้าสุดพรุ่งนี้
ใช่ครับ
น้ำมันดำหมดคือจะไม่เห็นสีดำเนี่ยนะ
ไม่เห็นแบบเนี้ยไม่เห็นแบบเนี้ยผมจะเก็บให้หมด
นะไอ้ทะเลจะขุ่นบ้างอะไรบ้างอย่างอย่างว่ากันนะฮะแต่ว่าจะต้องไม่เห็นคราบอย่างนี้อีกแล้วนะ
ใช่ครับ อย่างนี้ใช่ครับ
รับปากกัน
รับปากกัน
นะ
ครับ
พรุ่งนี้นะฮะ
ครับยังไงเชิญคุณสรยุทธ์มาดูอีกทีพรุ่งนี้
ทีนี้ปัญหาของมันก็คือว่าถ้าเราดูเนี่ยนะฮะ คือเมื่อคืนนี้ผมก็ได้รับทราบว่าห้าทุ่มเอารถขนข้ามฝั่งมา
ใช่ครับอันนั้นเป็นรถเขาเรียก vacuum truck ก็คือดูดเอาน้ำมันที่เราเก็บไว้เนี่ยฮะไอ้ถังสามถังที่เห็นเนี่ยนะครับ
คือผมเห็นสามถังอยู่เนี่ยฮะซอฟแทงเนี่ย
เหมือนกระจอกเหมือนกระจอก
อ่าพูดตรงความรู้สึกมันกระจอกประเทศนี้มีแค่นี้เหรอ
ใช่เหมือนกระจอก โอ้ยไอ้นี่เป็นถังพัก ถังพักเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะดูดใช้ปั๊มดูดเข้าไปเก็บถังไอ้นั่นหนึ่งคิวเห็นไหมฮะเห็น
ฮะ
มองไกลออกไปสักนิดนั่นเป็นถังหนึ่งคิว
หนึ่งคิวลูกบาศก์เมตรหนึ่งลูกบาศก์เมตร
นะครับ หนึ่งลูกบาศก์เมตรเพราะอะไรผมถึงต้องไปถ่ายไว้อย่างนั้นไอ้นั่นมันเก็บได้เรียบร้อย
ฮะ ฮะ
เก็บเรียบร้อยปิดได้ดีขนส่งง่าย
ครับ
ไม่ใช่หนักใหญ่ซึ่งขนเดี๋ยวแตกเติกยุ่งอีก
อ่าแต่ว่าไอ้รถเนี่ยมาช่วยตั้งแต่เมื่อคืนห้าทุ่ม
นะรถนั่นนะเอามาแต่ว่าก่อนหน้านั้นผมก็ใส่นี่ละปั๊มกันขึ้นไปใส่ไว้แล้วก็ขนย้ายไป
อ่า อ่า อ่า
ทั้งหมดห้าสิบถังที่เตรียมไว้
ครับ อ่า
ตอนนี้ใช้ไปประมาณยี่สิบถัง นะครับ
อ่านี่คือสูบอ่าไอ้รถเนี่ยมันช่วยเรื่องความเร็ว
เรืออันนี้จะเร็วมากรถเนี่ยแทนที่ผมจะต้องย้ายถังมาที่นี่สูบเสร็จปุ๊บไปใส่ถังอยู่ที่นู่นเลย
ครับ
อันนั้นมันจะดีกว่ากันเร็วกว่า
ก็คือเอารถสูบจาก soft tank เนี่ย
อ่าใช่ครับใช่ครับเขาเรียก
ถูกไหมฮะ แล้วก็ไปเป็นคันรถเลยไปบรรจุตรงโน้นบรรจุตรงโน้นเลย
fast tank ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเร็วขึ้นเยอะ
ก็จะเร็วขึ้น จากวันแรกที่เกิดเหตุการณ์อาจจะไม่ทันใจนะ
เออ
พูดตรงๆ
เมื่อกี้ มามันนั่งรถมาหรือเปล่าฮะสภาพถนนเป็นไงบ้างครับ
ฮะ
แล้วผมขนรถไอไอตัวรถใหญ่นั่นมาเนี่ยมันมันสิบคิวอ่ะ
อ่า
กว่าจะขนมาได้กว่าจะนั่งเรือบาสมาต้องรอน้ำขึ้นน้ำลงกว่าจะมาถึงที่นี่ใช้เวลา
อ่าเพราะฉะนั้นมาถึงเรียบร้อยแล้วก็จะกู้แล้วก็พรุ่งนี้จบนะฮะ
ถึงจะเร็วขึ้นละ นะ
ถามต่อไปอีกนะฮะอ่ะคำตรีพงศักดิ์เป็นพยานอยู่ตรงนี้นะฮะทุ่น ความรู้สึกมันสั้นเหลือเกิน
ทุ่นที่กันน้ำมันนี่นะครับก็
นะคือดูแล้วเหมือนกับโอ้โหมัน
คือทุ่นเนี่ยยาวเนี่ยปกติของสากลเนี่ยยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรแล้วข้างใต้
ร้อยยี่สิบเมตร
แล้วข้างใต้เป็นพลาสติกกั้นนะครับ สูงลึกไปประมาณได้สามสิบ
ครับ
จะไปกั้นน้ำมันยาวขนาดน้ำหนักเยอะถ้ายาวกว่านี้เนี่ยมันจะจมจมจากทะเลจะกันน้ำมันไม่ได้เพราะน้ำมันลอยผิวทะเลเราต้องให้ทุ่นลอยอยู่ผิวทะเลครับ
อ่า อ่า เพราะฉะนั้นขนาดเป็นขนาดมาตรฐาน
ขนาดมาตรฐานสากลครับ
จำเป็นก็คือต้องใช้หลายทุ่นนั่นแหละ
ต้องใช้หลายๆทุ่นครับใช้หลายทุ่นเรา
อ่า แต่เมื่อวานนี้ผมก็ยังเห็นทุ่นเดียวนะฮะ
ที่จริงมีมีมีประมาณสิบทุ่นนะได้สิบทุ่น
มีเยอะแต่ว่าเราวิธีใช้อย่างที่เห็นตรงนี้เห็นไหมฮะอันนี้เนี่ย
อันนี้ก็หนึ่งคู่เรือเนี่ยคือหนึ่งทุ่น
นะหนึ่งคู่เรือแล้วแต่ปกติเนี่ยหนึ่งคู่เรือก็คือหนึ่งทุ่นนะครับแล้วก็มีเห็นเรือโผล่ไปตรงนู้นอีกไหมครับตรงนั้นก็จะมีอีกไปที่หน้าเกาะเพก็จะมีอีก
ฮะ ครับ
ไปดักด้านนู้นก็จะมีอีกมันมีหลายที่ที่เราจะวางกำลังกันไว้
อ่า ฮะ
แต่ที่สำคัญคือไม่ให้ออกที่หัวเกาะนี้ตรงนั้นจะมีเรืออยู่สี่ลำ
อืม ครับ
คอยดูว่าถ้าน้ำมันหลุดออกมาเนี่ยจะต้องทำการเก็บเลย
อืม
นะครับเอายาเอาสารเคมีฉีดไว้เพื่อไม่ให้มันไปไหน
อ่า
หรือทุ่นที่เราวางตรงนี้คือต้อนน้ำมันไม่ให้ออกมาถ้าหลุดออกไปก็ปาดปาดปาดมันเข้ามานะครับแต่โซฟายังไม่มี
ครับ ก็คือเอาทุ่นเนี่ยปาด
ใช่ครับ
ดักถูกไหมฮะ
ฮะ
ขณะที่ท่านหลุดออกไปตรงโน้นเป็นเรือคอยฉีดสารเคมี
ใช่ครับ
ไอ้ที่บอกว่าจะทำให้มันแตกตัว
ใช่
แล้วก็ให้มันประทำปฏิกิริยาแล้วก็ย่อยสลายตกตะกอน
ถูกต้องคำว่าตกตะกอนยังไม่ถูกทีเดียวเพราะตกตะกอนนี่ต้องถึงพื้นแต่สารเคมีตัวนี้ไม่มันตกอยู่ประมาณสักหนึ่งเมตรถึงสองเมตร
ฮะ ฮะ แล้ว
มันไม่ตกมันอยู่แค่นั้นมันจะย่อย
แล้วมันเป็นผลกับมลภาวะไหมฮะ
มันจะมีจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายออกไปเอง
ครับ
biodegradable เป็นธรรมชาติของมันที่จะย่อยสลายไปแล้วไม่กระทบกับผมต่อสิ่งแวดล้อมถามว่าผมพูดเองหรือเปล่าไม่กระทบคุณก็พูดง่าย
ฮะ
ทางกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเขามี list ออกมาว่าในระดับนานาชาติเลยใช้ตัวไหนที่มันใช้งานได้
ครับ
เราใช้กันจนตัวนั้นที่ต้องได้รับการยอมรับก่อนจากทางกรมควบคุมมลพิษ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือการแก้ตรงนี้ผมฟังนะฮะหนึ่งลักษณะของการดูด น้ำผสมน้ำมันเนี่ย นะฮะหนึ่งคืนที่ผ่านมาทั้งวันทั้งคืนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
มันก็กู้ไปได้ดูให้ลดลงมาเยอะเริ่มเห็นยอดคลื่นขาวด้วยนะฮะเมื่อวานนี้ผมมาไม่เห็นยอดคลื่นขาว
ถูกต้องครับ
เป็นน้ำดำเลยฮะตีวันนี้เริ่มเห็นคลื่นขาวตรงตรงโขดหินตรงนี้ แล้วทรายอ้าวทรายฮะ
เอ่อก่อนที่จะไปเก็บทรายครับเอ่อเวลาที่คลื่นมันตีน้ำมันเข้ามาที่ชายหาดนะครับเราต้องดูดซับน้ำมันไปก่อน
ครับ
ผมมีแผ่นขาวๆนะฮะอันนั้นเขาเรียกว่าแผ่นตัวเหมือนกับกระดาษซับเราที่ซับหมึกแต่นี่คือซับแต่น้ำมันไป
ฮะ ครับ
เรามีเขาเรียกว่า absorbent boom ก็เป็นแท่งเหมือนไส้กรอกไอ้ที่บอกเอาเป็นเส้นผมเป็นอะไรอ่ะอันนี้ไม่ใช่เส้นผมนะครับมัน
ไอ้ที่จะเป็นเส้นตลอดแนวเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะ
ใช่ครับอันนั้นเราจะดักไว้มันเหมือนกับท่อแต่นั่นจะเป็นตัวที่ดักไว้พอน้ำมันซัดนะคลื่นซัดน้ำมันเข้ามาตัวนี้ก็จะดูดน้ำมันไว้นะครับถ้ามันยังอยู่ละอยู่เราก็เดินลากไปมันก็จะดูดซับน้ำมันเก็บขึ้นไป
เห็นมันเหมือนกระท่อ อ่า
ทำไมผมไม่แซะเอาทรายไปเลยง่ายกว่าเยอะ
ฮะ
เราเสียดายครับทรายอยากจะให้อยู่ที่นี่
ไม่แต่มันลงไปลึกไหมน้ำมันมันซึมลงไปลึกไหม
ให้เต็มที่หนึ่งเซนสองเซนไม่เกินหนึ่งเซนนี่แหละฮะเยอะแล้วครับ
เดี๋ยวผมไปขุดพิสูจน์นะ
เอาเลยเอาเลยเชิญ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 
หนึ่งเซนไม่ถึงสองเซนนะ
ที่ชายหาดที่ปาดขึ้นมานะครับได้เลย
ไม่เห็นมันดำเข้ามาตลอดเนี่ยนะก็หมายถึงว่าอ่ะเรากำลังบอกว่ามันมีบูมคอยดูดน้ำมันตัวหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
แล้วถ้าหลุดรอดอีก ก็เอาเอาฟิล์มใช่ไหม
เอามันมีเป็นกระดาษซับซับ
กระดาษซับคือดูดน้ำมันขึ้นมา
ใช่
นะฮะและสุดท้ายถ้ามันยังอยู่อีกก็แซะ
แซะ
ไม่เกินหนึ่งเซนสองเซน
หนึ่งสองเซนแค่นี้ครับ
แล้วทรายเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นะฮะ
เหมือนเดิม
ยืนยันอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
อ้าวข้อต่อมาฮะอ้าวผมถามต่อหน้า
อย่าเพิ่งรีบแซะ พยายามดูดซับไปก่อนจำเป็นจริงๆค่อยแซะ ทรายมันจะได้อยู่ที่นี่
ผมถึงบอกเมื่อวานนี้ว่าอย่าเพิ่งแซะเหมือนกันเพราะว่าพอแซะแล้วมันก็มาใหม่
ใช่เพราะฉะนั้นอย่ารีบแซะนะครับดูดซับไป
แซะให้เป็นขั้นตอนสุดท้าย
ถูกต้อง
มันจะไม่ลงไปลึกๆๆๆหรอก
ไม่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 ลงไม่ลงมันก็อยู่แค่นี้แล้วทรายที่นี่ละเอียดยิ่งละเอียดยิ่งยิ่งละเอียดเนี่ยยิ่งเคยกรองน้ำไหมฮะ
นะฮะ เออ
ถ้าทรายละเอียดมากเนี่ยน้ำมันไปช้ามาก
เพราะฉะนั้นมันลงไปไม่ลึกมาก
ไม่ลึกไม่ลึก
ให้ดูดซับด้านบนให้เต็มที่แล้วค่อยแซะ
ครับ ค่อยแซะ
เพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่าพรุ่งนี้ทรายขาว
เอออย่าพึ่งใจเย็นๆผมคงต้องทำงานเรายังไม่รู้ว่ามันจะซัดเข้ามาอีกเท่าไหร่ยังไงจะต้องทำงานกันไปเรื่อยๆดูก่อน
อ้าว
ผมยังไม่กล้ายืนยันว่าทรายจะขาว เพราะว่าถ้าทรายขาวคือผมเก็บทรายซึ่งผมไม่อยากเก็บ
อ่า
ผมอยากจะเอาทรายไว้ที่นี่มากสุดเท่าที่จะมากได้ไม่อยากเก็บไป
อ้าวรัฐมนตรีครับพรุ่งนี้ทรายยังไม่ขาวนะฮะ
คืออย่างนี้ครับ คือเรื่องแรกพรุ่งนี้น้ำมันดำเนี่ยจะต้องหมดไป
อ่า
นะครับเรื่องของการ renovate เนี่ยคือนำสภาพสิ่งแวดล้อมคืนเนี่ยต้องใช้เวลาในการ clean up เช่นโขดหินที่ดำๆเนี่ยพรุ่งนี้ไม่เสร็จครับก็ต้องเอาน้ำน้ำมาฉีดมาล้างโขดหินปะการังใต้น้ำก็ต้องมาดำเนินการ
ครับ อ่า
ให้สะอาด
อันนั้นคือเฟสต่อไป
อันนั้นอันนั้น เฟสต่อไปเฟสสอง
อ่า
เฟสสอง
อืมโขดหินผมเห็นมีสารบางอย่างมาบางช่วงเนี่ยที่ผมไปเดินดูเหมือนกับว่าขัดไปพอสมควร
ตอนนี้
เอ่อจริงๆไม่ได้ขัดเราใช้น้ำฉีด
น้ำฉีดธรรมดา
น้ำฉีดน้ำ high pressure jet น้ำที่มีแรงดันสูง
อ่า
ถามว่าไอ้ฉีดอย่างนี้มันได้ผลไหมวันนี้เอามาลองห้าตัวว่าได้ผลจริงหรือเปล่าเมื่อกี้คุณสรยุทธเห็นไหมฮะ
อ่ามันก็ยังมีเงาอยู่
หิน นี่นี่นี่ขนาดฉีดทดลอง
อ่า
สังเกตไหมว่าจากดำเป็นเป็นเนื้อหินเลย
อ่าเห็นเนื้อหินแต่มันจะเป็นเงาเงา
เนื้อเนื้อหิน แล้วเดี๋ยวเราก็ฉีดกันได้นะครับนี่คือทดลองดูว่ามันมีอุปสรรคอะไรไหมในการฉีดตัวอย่างเช่นเขาแนะนำให้ใช้แรงน้ำร้อนมันจะดีกว่าเราก็ไม่เอาเราใช้น้ำเย็นธรรมดาเนี่ยจะได้ไม่กระทบอะไรกับสิ่งแวดล้อมเลย
อ่า
นะครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะฮะที่คนกังวลกันก็คือการลามของมันออกไปเอาล่ะวันนี้ผมบินดู ด้วยตาผมเองเทียบกับเมื่อวานนี้เนี่ยดีขึ้น นะฮะคืออาณาบริเวณมันลดลง แต่ว่ามันก็ยังมีรุ้งน้ำมันมันไปไกลขึ้นรุ้งน้ำมันเนี่ยเขาอย่างผมมันเป็นรุ้งๆอ่ะ ฉาบอยู่ผิวน้ำเนี่ยมันเริ่มยาวขึ้นไปอ่าวนี้อ่าวพร้าวถัดไปก็อ่าวขาม ขึ้นไปอีกก็น้อยหนา มันเริ่มมีรุ้งไกลขึ้น นะฮะ
ลักษณะของรุ้งนะครับนั่นก็คือฟิล์มน้ำมันที่มันบางมากถ้ามันโดนแสงอาทิตย์โดนความร้อนเนี่ยมันจะระเหยไป
ใช่เหรอฮะ
อ่าอันนี้เป็นหลักทฤษฎีเลยนะครับเราเก็บหรืออีกทีหนึ่งนะครับว่าถ้าไอ้พวกนี้เนี่ยมันไปโดนสารเคมีเข้ามันก็เดี๋ยวมันก็จะตกลงแต่มันอาจจะใช้เวลานิดนึงใช่ครับ
สองเมตรสองเมตรอะไรที่ว่านี่นะฮะ ไอ้กระบวนการอย่างที่บอกที่ไล่ฉีดสารเนี่ยนะฮะ
มันก็จะมีอยู่สอง ถูกต้อง มันจะมีอยู่สองอย่าง
อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ให้คำมั่นกันว่าพรุ่งนี้จะจบระดับหนึ่ง น้ำไม่ดำนะฮะแล้วก็จะฟื้นฟูในโอกาสต่อไปนะฮะ
น้ำตรงนี้ไม่ดำ
รับผิดชอบเต็มที่ไหมฮะรัฐมนตรี
ว่า
ความเสียหาย
ความเสียหายนั้น พี ที จี ซี ต้องรับผิดชอบเต็มที่ครับแล้วแล้วก็ทันทีด้วยครับระหว่างนี้ผมได้ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับตั้งมือตั้งโต๊ะแล้วแล้วก็สอบชาวบ้านว่าใครบ้างที่มีผลกระทบก็แจ้งผู้ว่าผู้ว่าก็ตั้งทีมที่ทำการสำรวจ
ครับ
แล้วก็เจรจาค่าเสียหายจาก พี ที จี ซี เลย
ผมคิดเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ คุณประเสริฐเป็นประธานบอร์ดของ พี ที ที จี ซี ด้วยถูกไหมฮะและเป็นประธานสอบข้อเท็จจริงด้วย รีสอร์ทแถวนี้เจ๊งหมดทันทีจนกว่ามันจะคืนสภาพไม่มีใครมาพักแน่อ่ะอย่างเงี้ยเบื้องต้น เรือประมงฝั่งโน้นเขาเลี้ยงปลาปลากระชังพ่อพันธุ์แม่พันธุ์น็อกละ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะอันนี้ใกล้ๆนะฮะยังไม่รู้ว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้ว่าปะการังจะเป็นยังไงยังไม่รู้อะไรยังไง cover ขนาดไหน
เราก็ cover หมดนะฮะก็คือว่าผู้ที่ชัดเจนนะครับว่าเกิดผลกระทบความเสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ครับ
นะฮะทางผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยได้รับเรื่องมานะแล้วก็มาคุยกับทางบริษัท
ครับ
นะฮะเรารับผิดชอบหมดนะในทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะฮะซึ่งอันนี้ก็ต้องเอาเรื่องมาดูกันทีละเรื่องนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบ
ความรับผิดชอบแน่นอนครับไม่มีไม่มีปฏิเสธความรับผิดชอบนะฮะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากให้เกิดนะฮะเกิดเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยผู้ที่ทำให้เกิดเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบไม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดเนี่ยมันจะเกิดจากสาเหตุอะไร นะฮะแต่เป็นความรับผิดชอบของบริษัท
ครับ
นะฮะ
อ้าวตะกี้ใครถือไอ้เล่มนั้นอยู่ไหนนะฮะเดี๋ยวจะมาดูสาเหตุกันนะฮะเล่มนั้นให้ใครเจ้าที่เอามาที อ่ะระหว่างนี้ผมคุยกับคุณประเสริฐต่อไปนะฮะ ว่า ข้อเท็จจริงมันเกิดอะไรขึ้น
ข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับก็คือจะต้องหาสาเหตุข้อเท็จจริงนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะทุ่นทุ่นลอยน้ำกลางทะเลนี่คือเรือขนส่งน้ำมันดิบมานะฮะไอ้นี่คือท่อใต้ทะเลที่จะมาขึ้นฝั่ง
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นท่อขนาดใหญ่นี่คือท่อเหล็กสี่สิบแปดนิ้วนะฮะทีนี้ไอ้ส่วนบนเนี่ยนะครับที่เรือเนี่ยมาเกี่ยวอยู่กับทุ่นกลางทะเลเนี่ยก็จะมีท่ออ่อนเนี่ยไปเกี่ยวเข้ากับเรือเพื่อปั๊ม
อันนี้คือท่อเหล็ก เปรียบเทียบเหมือนสายยางกันไหม
อ่าเหมือนสายยางอย่างนั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันเกิดเหตุขึ้นคือท่อตรงนี้มันแตก แต่ว่าแตกเพราะอะไร แตกเพราะว่าการปฏิบัติการครบถ้วนตามขั้นตอนหรือเปล่าแตกเพราะว่าวัสดุอุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่าหรือว่าท่อที่ใช้มาดูแลไม่ดีหรือเปล่าอันนี้ต้องไปหาสาเหตุ
อันนี้ที่จะสอบ
แต่แต่ผมอยากจะเรียนนะฮะไม่ว่าสาเหตุจะเกิดจากอะไรนะฮะบริษัทก็ไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบ
คือรับผิดชอบร้อยเปอร์เซ็นต์
รับผิดชอบรับผิดชอบไม่ใช่ว่าจะมา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์เรื่องคน
อ่า อ่า ไม่เกี่ยวอันนั้นเป็นเรื่องสาเหตุภายในเพื่อเราจะมาวางมาตรการในอนาคตข้างหน้าว่าทำอย่างไรไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
อ่า
ขึ้นอีกและเราก็ต้องมาเรียนรู้ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราจะป้องกันแก้ไขให้มันดีกว่านี้ยังไง
อ่า
ต้องเอาบทเรียนครั้งนี้เนี่ยนะฮะมาเป็นสิ่งที่ทำให้การแก้ไขปรับปรุง
อ่า
เหตุที่จะเกิดอาจจะเกิดขึ้นในข้างหน้าซึ่งไม่ได้อยากให้เกิดเนี่ยดีขึ้นกว่าครั้งนี้
เพราะฉะนั้นท่อนี้ไม่ได้ใช้งานเกินอายุแน่นะ
ไม่ได้ใช้นี่เป็นท่อใหม่เนี่ยใช้ประมาณปีปีปีเศษเองซึ่ง
ปีเจ็ดมาตรฐานการใช้กี่ปี
มาตรฐานการใช้เนี่ยปกติเนี่ยเขาพูดกันถึงหกปี นะฮะแต่ว่าเราไม่เคยใช้ถึงแล้วนะสองปีเสร็จๆแล้วก็มาเทสทีนึง
แต่เส้นนี้เนี่ย
เส้นนี้ปีเสร็จ
ปีเศษนะฮะ
ฮะฮะ
อ่ะตอนนี้ประเด็นต่อมาอันนี้คือการรั่วของมันไปตรวจสอบสาเหตุถูกไหมฮะประเด็นต่อมาคือมันบกพร่องไหมผมถามตรงๆ รัฐมนตรีที่ ทำไมปล่อยให้มันมาเข้าแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่โด่งดังของประเทศไทยคืออ่าวพร้าวทำไมถึงไม่สกัดยับยั้งมันให้แก้ปัญหาอยู่ที่กลางทะเล
วิธีการทำงานผมได้รับทราบนะครับว่าพอรั่วเสร็จเนี่ยเจ้าที่ก็มีการ พ่นสารเคมี
ครับ
นะครับเพื่อจะล็อกให้อยู่ แต่การปฏิบัติการเนี่ยก็กรรมการสอบสวนที่ผมให้ท่านประธานสอบเนี่ยรวมทั้งสาเหตุที่เกิดขึ้นแล้วรวมสาเหตุวิธีการปฏิบัติการด้วยว่าทำไมมันจึงลามมาถึงภายในชายฝั่งซึ่งตรงนี้เราตั้งกรรมการภายนอกผมไม่ต้องการให้บริษัทพีทีตรวจสอบนะครับให้ทางมูลที่ปิโตรเลียมเป็นเป็นคนตรวจสอบ
ครับ ผมผมรับผิดชอบมาแต่ว่าเราจะตั้งกรรมการชุดหนึ่งเป็นคนนอกหมดเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้นะฮะไม่ใช่ตรวจกันเองนะให้คนนอกที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะฮะเป็นคนตรวจและรายงานมาที่ผมผมมาดูรายงานแล้วก็จะรายงานท่านรัฐมนตรีอีกที
นอกหมดนะฮะ ก็คือคุณประเสริฐบอร์ดเนี่ยจะดูเรื่องเกี่ยวกับว่าไอ้แล้วรั่วเนี่ยมันรั่วยังไง
นะ รั่วยังไงโดย
แต่ว่าไอ้เรื่องการ
ทีมข้างนอกมาช่วยดู
วิธีปฏิบัติการต้องทีมข้างนอกมาดู
นะวิธีปฏิบัติ
นะฮะ
นะ
แล้วก็รวมถึงการที่มันหลุดมาถึงตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
อันนี้จะเป็นโอคนข้างนอกมาดูทั้งหมด
อ่ามาช่วยกันดูนะเพื่อข้างหน้าเวลาเกิดอะไรขึ้นเราจะได้แก้ไข
อ่าถ้าอย่างนั้นอันนี้ก็ต้องหาคำตอบให้ได้ถูกไหมฮะ
ปรับปรุง
ต้องหาคำตอบไม่ได้ครับก็คิดว่า ภายในเจ็ดวันนี้ก็ต้องรับทราบแล้ว
อ่า
ผมกำหนดให้แค่เจ็ดวัน
ครับ
นะครับ
ผมคิดแบบชาวบ้านนะฮะ อย่าว่าให้อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะฮะคือคนผูกพันกับเสม็ดเยอะโกรธ ทำไมเห็นน้ำมันรั่วก็รู้ว่ารั่ว แล้วปล่อยให้มันมาถึงแหล่งท่องเที่ยวที่คนผูกพันกันเยอะ พลาดยังไงอ่ะถามเบื้องต้นเนี่ยคุณบวรเป็นคนดูแลด้วยไหมฮะ
เอ่อ ผมรับผิดชอบด้วยใช่ครับเอ่อถามว่าพลาดยังไงเนี่ยตอนตอนนี้ยังตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราทำเกินกว่าที่เราควรจะทำ ใช้คำนี้เลยครับ ผมทำ
คือความรู้สึกผมนะหรือชาวบ้านนะอันนี้มาถามกันตรงๆคือพวกนี้เราต้องประเมินร้ายที่สุด
เอา ใช่ครับ
ว่ามันอาจจะไปไหนไปที่ไหนไปดักมันไว้ก่อนถูกไหมฮะเครื่องไม้เครื่องมือระดมไปทุกอย่าง
ถูกต้องครับนั่นคือสิ่งที่เราคิด
ประเมินต่ำไปไหมจนกระทั่งมาเข้าอ่าวพร้าว
เป้าหมายก็คือห้ามขึ้นฝั่ง น้องทุกคนรู้ดีว่าห้ามขึ้นฝั่งนี่คือเป้าหมาย
แล้วหลุดอ่ะ
นี่ไงผมถึงบอกว่าทำไมมันถึงหลุดได้
หลุดคืนวันอาทิตย์
เอาผม ผมเล่าให้ฟังถึงว่าไอ้ที่เราทำเกินไปเนี่ยมันคืออะไรอย่างนั้นดีไหมฮะเริ่มที่ใช้น้ำยาฉีดเนี่ย
ฮะ อ่า
น้องมันก็บอกพี่ครับผมจะสั่งไอ้เครื่องบินสี่ร้อยสามสิบมาเอาน้ำยาใส่มาเต็มที่แล้วมันมีสามารถพ่นไปได้
ครับ
สั่งเข้ามาเถอะเอามาสำรองไว้ก่อนยังไงพี่คงไม่ได้ใช้เอาวะเพราะนี่งานมันจะเสร็จอยู่แล้วเขาสั่งเข้ามาถึงพี่ครับเครื่องบินมันมาแล้วผมขออนุญาตให้เครื่องบินมันขึ้นไปดูผมบอกไหนๆก็ขึ้นไปดูแล้วเนี่ยนะไอ้เรือที่ฉีดอยู่เนี่ยให้ถอยออกแล้วเองฉีดลงไปเลย
อ่า
เพราะมันจะได้เร็วขึ้น
เอามาฉีดผ่านสี่ร้อยสามสิบ
ใช่ครับมันจะได้เร็วขึ้น
หมายถึงว่าตอนนั้นประเมินว่าจบแล้วเหรอฮะ
จบ ผมมันถ้าไม่เหลือแล้วอะ เราฉีดไปจนเรา tackle ไปแบบใช้ได้แล้วก็ยังบอกว่าไม่เป็นไร ฉีดไปเลย
อันนี้หมายถึงว่าเราต้องมอนิเตอร์ถูกไหมฮะ
ถูกสีมันจะเปลี่ยน
ดูไม่ยากนี่มันจะพุบพุบพุบดูเอาก้อนน้ำมันไปตรงนี้อยู่ตรงนี้
ใช่ ถูกครับ
มันต้องเห็นชัดเจน
ครับ
แล้วบอกวันนั้นจบจนกระทั่งบอกเอ้าไหนๆก็ไหนๆเรือออกมาเอาบีชอนแล้วสิบลงเพื่อเคลียร์สุดท้าย
ใช่ไม่ใช่แล้วก็แล้วก็เครื่องบินเนี่ยบอกว่าเฮ้ยฉีดละมันหมดแล้วไม่รู้จะฉีดที่ไหน
ผมฟังอย่างนั้น
ถามว่าน้ำยายังเหลือป่ะเหลือกลับไปใหม่เอาไอ้ตรงที่มันเห็นนั่นแหละฉีดลงไปอีกไปทำสำรวจก่อนว่ามีที่ไหนป่ะถ้าไม่มีแล้วก็ฉีดไปตรงนั้นอีกเอาให้มันหมดไม่ให้บินกลับมาโดยที่มีน้ำยา
คือใช้น้ำยาให้หมด
เกินไหมฮะ
ตอนนั้นกี่โมงตอนนั้นกี่ตอนนั้นที่พูดสั่งเนี่ย
วันอาทิตย์
สี่ห้าโมงเย็น
สี่ห้าโมงเย็น
ครับสี่ห้าโมงเย็น
สี่ห้าโมงเย็น
ครับ
ก็ยังรายงานกระทรวงเลย
ครับรายงานไปผมก็รับทราบว่าน่าจะควบคุมได้แล้วพอมาสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มก็รายงานว่าเข้าที่นี่
นั่นเลยสิ
มันจะมันจะเร็วขนาดมันไม่จำนวนห้าชั่วโมงจากจุดนั้นมาถึงนี่
เอ่อ ต้องต้องเรียนให้ทราบก่อนว่ามันก่อนหน้านั้นเนี่ยมีรายงานเหมือนกับเป็นเมือกอะไรซึ่งมันไม่ใช่น้ำมันนะครับแต่พอเราได้รับรายงานเนี่ยเราก็ ให้เรือวิ่งเนี่ยหัวเกาะท้ายเกาะตรวจหมดว่ามีน้ำมันหลงเหลือมาไหมไม่มี
แล้วมันมาจากไหนอ่ะ
แม้แต่เจ้าท่านะฮะที่เราทำงานร่วมกับเราอยู่เขาก็ตรวจเขาก็บอกว่าไม่มี ผมถึงงงมากผมขับรถกลับแล้วสามทุ่มกว่าเขาโทรไปแจ้งว่ามีน้ำมันขึ้นที่นี่อีกผมบอกเป็นไปไม่ได้ เราดูกันขนาดนี้ทำกันโอเวอร์ขนาดนี้ยังจะโผล่ขึ้นมาได้ยังไง
อืม ก็ต้องไปหาสาเหตุกันต่อไป
หาสาเหตุก็จึงต้องตั้งกรรมการภายนอกมาสอบสวนดูว่าสาเหตุจริงๆเกิดอะไรขึ้นครับ
ต้องตั้งกรรมการภายนอกนะฮะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ยังไม่รู้จริงๆว่าจากไหน
ยังไม่ทราบจริงๆไม่ครับยังไงยังรับผิดชอบจะสังเกตว่าเราทำ
แต่ไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบนะฮะ
เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย พี ที จี ซี รับผิดชอบแน่นอนครับ
อะไรไม่ใช่รับผิดชอบแค่นี้นะครับเราจะดูระบบนิเวศต่อหลังจากนี้อีกเป็นแผนฟื้นฟู
อ่า
น้ำเป็นยังไงมั่งสัตว์น้ำเป็นยังไง
อันอันนั้นต้องมาติดตามกันต่อเนื่อง
ต้องตามแล้วก็ไม่ใช่ตามกันแค่เดือนสองเดือนแล้วเลิก
นะฮะ อ่าสุดท้ายจริงๆเนี่ยนะฮะคือพอมันไม่เชื่อใจกันเนี่ยก็ตั้งคำถามห้าพันลิตรจริงหรือเปล่า รั่วห้าหมื่นลิตรจริงไหมมันถึงมหาศาลขนาดนี้คนมองมาโอ้โหเต็มทะเลอ่าวพร้าวเลยลำตีฮะห้าหมื่นลิตรที่รั่วแล้วหลุดมาห้าพันลิตรจริงๆมันมากกว่านี้ไหม
คือวิธีการประเมินนะครับผมคิดว่ากรรมการตรวจสอบเนี่ยคงจะไปตรวจสอบจะเห็นชัดเพราะเรือเนี่ยจะบรรจุมาจำนวนชัดเจน
ครับ
และจำนวนที่จ่ายให้กับ พี ที จี ซี เนี่ยก็จำนวนเท่าไหร่จำนวนที่หายไปคือจำนวนที่รั่วไหลนะครับและการพ่นกำจัดกากเนี่ยจากพ่นสารเคมีเนี่ยจำนวนสารเคมีที่พ่นไปเนี่ยจะสามารถควบคุมได้ขนาดไหนผมสามารถประเมินได้ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นมันจะมีตัวเลขชัดเจน
ใช่ครับจะมีตัวเลขชัดเจนซึ่งสามารถที่จะมีเหตุมีผลพิสูจน์ได้
อ่า
นะครับในที่สุดนะฮะว่าว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
ไม่ได้ปกปิดความจริง
ไม่ครับผมไม่มีอะไรจะปกปิด
อืม
เพราะมันชัดเจนนะครับแล้วเราทำงานกันก็ชัดเจนอีกด้วยไม่ต้องปกปิด
คือมันมันท่อมันแตกอย่างที่ว่าตรงนั้นถูกไหมฮะมันก็อยู่ในท่อนั่นน่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วระบบระดับนี้มันควรจะเป็นระบบที่วาล์วมันปิดทันที
ใช่ครับ มีครับมีวาล์วปิดทันทีเราถึงคำนวณได้แล้วก็บอกได้
คือแปลว่าที่ความดันตกปุ๊บวาล์วมันต้องปิด
ใช่ครับเราคำนวณได้เลยเราบอกได้เลยว่าออกมาเท่าไหร่
คือปั๊มแก๊สยังมีไอ้นี่จะไม่มีได้ยังไง
มีมีครับมีครับ
มีใช่ไหม
มีเป็น shut off valve เลยปิดชึ่งเลย
เพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ในนั้นแหละ
ใช่ไอ้ที่ออกมาก็คือนั่นนะไอ้ไอ้ไอ้ line content ในนั้นที่มีอยู่ในท่อนั้นนะจำนวนน้ำมันที่อยู่ในท่อ
ก็ต้องมีอยู่ไม่ไม่เกินกว่านั้น
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้น
ท่ออ่อนนะที่ปริมาณที่อยู่ในท่ออ่อนครับ
ท่ออ่อนท่ออ่อน เพราะฉะนั้นกรรมการจะดูกันต่อไปนะฮะอยากจะขอโทษใครไหมฮะ
เออต้องต้องกราบขอโทษจริงๆเลยก็คือชาวระยองโดยเฉพาะยิ่งชาวเกาะเสม็ด ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่เมื่อเกิดแล้วเราจะพยายามคืนเกาะเสม็ดให้อยู่ในสภาพเดิมเร็วที่สุดดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้จะพยายามเต็มที่ครับ
ครับเอาละฮะท่านผู้ชมฮะก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์จากนี้เป็นต้นไปเฉพาะหน้าและการตรวจสอบผลกระทบรวมถึงการฟื้นฟูเกาะเสม็ดโดยเฉพาะอ่านอ่าวพร้าวให้กลับมาเหมือนเดิมเนี่ยนะฮะรวมถึงการไปหาสาเหตุหาว่าเกิดอะไรขึ้นถึงเล็ดลอดหลุดออกมาและนี่คือเจาะข่าวเด่นขอบคุณทุกท่านนะฮะ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ